สวัสดีครับ พบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ตั้มเอาการ์ดเกมวันพีซมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็มาอยู่ในมือพี่ตั้มแล้วครับ ถึงแม้ว่าจะมาช้าไปเสียหน่อยนะ อันนี้ก็นี่เลยนะครับรหัส ST01 นะครับที่พี่ตั้มบอกว่ามาช้านะครับ เพราะว่า พี่ตั้มเห็นในคลิป YouTube แล้วนะครับ หลากหลายและที่มีคนนำมาเปิดแล้วนะครับสำหรับ ST01 นะ แล้วก็ตอนนี้นี่เขาเปิดเป็นกล่องที่เป็น Booster Pack ไปแล้วด้วยนะ ตัว ST01 เนี่ยจะเป็น การ์ดที่เรียกว่าเป็น Starter Deck อะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ พวกการ์ดเกมอื่นๆอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นชุดเริ่มต้นนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดที่ 1 ด้วยนะครับ กัปตันลูฟี่นะครับ แล้วก็มี character นะครับของการ์ดเกมที่เป็นหมวดหมู่ของสีแดงนั่นเองนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าวันนี้เนี่ย จะเปิดออกมาแล้วมันสวยงามแค่ไหนนะก็พี่ตั้มได้รีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้คุณสมบัติอย่างเดียวนะครับ ก็ไปดูในคลิปนั้นได้นะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่อยากจะสะสมด้วย ก็จะได้เห็นการ์ดใบจริงๆ ตัวเป็นๆเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยครับ ตอนแรกๆที่มันมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าราคามัน 390 บาท แต่ว่าพี่ตั้มซื้อเนี่ยในราคาที่สูงกว่านั้นแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้พี่ตั้มได้มาเท่าไหร่นะ450นะครับ ก็แพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมีตั้งแต่ 450 จนถึง 650 นะ ก็ลองหาดูแล้วกันนะครับ ว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยราคาต้นทุนในการจะนำเข้ามาเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูตามความสะดวกนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อตามพี่ตั้มนะ เดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากกล่องของมันเนี่ยไม่ใช่กล่องธรรมดานะ คือจริงๆมันเป็นกระดาษนะธรรมดานี่แหละ แต่ว่าการพิมพ์งานหรือการออกแบบนะ character ของกล่องเนี่ยมันก็ ดูมีเรื่องราวตั้งแต่แรกเห็นเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มบอกแบบนี้ก่อนนะครับ อย่างกล่องการ์ดเกมที่ทั่วๆไปจะเป็นกล่องแบบ โปเกมอนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นไซส์ขนาดที่เล็กนะ คือก็อยู่ประมาณมือพี่ตั้มนะครับ แต่อันนี้จะเป็นลักษณะที่ใหญ่นะ เพราะว่าเขาต้องการทำให้ พี่ตั้มคิดเอาเองนะครับ น่าจะทำให้เป็นไซส์เดียวกับมังงะนะ ซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนของ One Piece นะ เนี่ยก็จะเห็นว่าไซส์เนี่ยมันจะเหมือนเป็นหนังสืออะนะครับ ก็เปิดอ่านอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นไซส์เดียวกันเลยนะครับ รวมถึงความหนานะครับของกล่องเนี่ยนะ ก็ใกล้เคียงกับมังงะเลยนะ ก็คือเวลาไปวางตาม shelf ตามชั้นที่วางหนังสือเนี่ย ก็วางสอดแนวตั้งแบบนี้ไปได้เลยเช่นกันนะ นะครับ แล้วก็ตามสันอะไรอย่างเงี้ยก็เขียน One Piece Card Game นะครับ ก็จะได้รู้ว่ามันคืออะไรยังไงนะ ก็ชัดเจนสวยงามดีนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ที่เป็นกิมมิคอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะดีเลยครับ ก็ตรงกับการ์ดเกมที่เขาพยายามจะเอารูปแบบของมังงะเข้ามาร่วมด้วย นะ อะไรอย่างนี้ก็สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มอาจจะ ตัดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะปึ๊บ พี่ตั้มสั่งซื้อมา2กล่องนะครับอาจจะเก็บไว้กล่องหนึ่ง ก็เปิดมาอย่างนี้นะครับก็มีถาด นะ รองรับการ์ดมันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกกล่องที่ เก็บสะสมและสวยงามเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวดูใบปะด้านในนะครับ อันนี้เป็นกระดาษคาดว่าน่าจะเป็นคู่มือการเล่นนะมี playmat ให้ด้วยนะครับอันนี้ดีจังเลยมี playmat ให้เลยนะเป็น playmat กระดาษธรรมดา อะไรแบบนี้นะครับก็กลางก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้นะครับแต่ว่า playmat นะครับมันเล่นได้สำหรับ ผู้เล่นคนเดียวนะครับก็คือฝ่ายเรานะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น2คนก็อีกคนหนึ่งอาจจะต้องมี playmat แบบนี้มาวางด้วยนะก็มาต่อกันนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็นบอกคุณสมบัติการ์ด รายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย อันนี้ก็เก็บเข้าไปก่อน ก็เป็นกระดาษธรรมดานะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าสิ่งที่มันสำคัญ กว่านะครับก็คือเจ้ากล่องกล่องนี้นี่เองเดี๋ยวตั้มขออนุญาตเอานี่ออกจากเฟรมก่อนจะได้ไม่แย่งซีนกันนะ นี่นะครับก็โอ้โหเปิดผางมาก็เข้าใจเลยนะครับว่ามาตรฐานงานของญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะดูด้วยตานะยังไม่ได้จับนะครับก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับพี่ตั้มเคยเห็นคลิป YouTube มาหลายคลิปแล้วนะครับเวลาที่เขาถ่ายมาเนี่ยพี่ตั้มยังรู้สึกว่ามันจะสวยเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเลยหรือนะการนี้ก็มาดูด้วยตาตัวเองครับก็รู้สึกได้เลยว่าการพิมพ์เนี่ยมันมีความละเมียดละไมกว่านะเดี๋ยวเราลองไปแกะดูจริงๆเลยดีกว่านะว่ามันจะจริงอย่างที่ตาเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเปิดการ์ดมาเลยอันนี้ก็จะมี2แพ็คนะซ้ายขวา เนื่องจากพอมันเป็นกล่องลักษณะใหญ่เหมือนหนังสือมังงะนะเขาก็เลยวางให้มันเป็น2อันนะครับวางอยู่ในถาดนะเดี๋ยวแกะอันแรกก่อนนะครับกัปตันลูฟี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น การ์ดที่เป็น leader นะครับซึ่งจะมีใบเดียวนะครับใน deck นะ นี่เดี๋ยวพี่ตั้ม เอามาแบบนี้เลยนะ เหมือนซองบุหรี่อะไรอย่างนี้นะก็เหมือนซอง ใส่การ์ดทั่วไปนะครับเหมือนพวกโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กระดาษพลาสติกนี่แหมสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าการ์ดโปเกมอนอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไล่กันทีละใบเลย เดี๋ยวไซส์ขนาดนี้ได้ไหมตรงนี้ดีกว่านะ ใบแรกก่อนเลยนะครับนี่นะครับมังกี้ดีลูฟี่นะครับก็เป็นการ์ด leader นะเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละใบครับการ์ด character เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับส่วนการ์ด leader เนี่ยก็ ด้านหลังก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะก็สีก็จะต่างกันนะแล้วก็จุดสังเกตนะครับว่าการ์ด leader นะครับที่พี่ตั้มเคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะก็จะมีค่า life นะครับพลังชีวิตนะซึ่งการ์ด character ใบอื่นๆจะไม่มี นี่นะครับ life อยู่ที่5นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่ 5 นั่นเองนะครับใบนี้นะมีความเก่งยังไงบ้างนะครับก็มีค่าพลังอยู่ที่ 5,000 นะแล้วก็มี effect skill ของการ์ดด้วยนะคือนำการ์ดด้งครับที่อยู่ในสภาพ rest มาติดได้นะครับก็เป็นการ์ดด้งที่ใช้แล้วด้วยนะครับจากการเรียกเหล่า character ออกมานะก็ถือว่าเป็นการ์ด leader ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับทีมสีแดงนะแล้วก็ใบนี้จะมีความเงากว่าใบอื่นๆด้วยนะ พี่ตั้มมองไม่เห็นนะครับตรงนี้เดี๋ยวพี่ตั้มขออนุญาตซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าที่เขาเขียนตัวเล็กๆอันนี้เป็นระดับของการ์ดด้วยหรือเปล่า นะตรงนี้ นะเนี่ยก็จะมีความเงานะครับ มากกว่าใบอื่นๆ นะอ่ะถัดมานะครับก็เป็นคอร์ส2กันบ้างนะครับโอ้โหมาถึง4ใบเลยครับกับการ์ดวานิลาวิวีนะก็ไม่มีความสามารถใดๆนะครับแต่ว่ามีค่า เคาน์เตอร์อยู่ที่ 1,000 นะก็เป็นการ์ดที่ถือเอาไว้เพื่อเคาน์เตอร์ได้นะครับแล้วก็มีค่าพลังถึง 4,000 นะครับก็ ให้มา4ใบเลยนะ อันนี้เป็นตัวที่ถ้าเอามาเป็นการ์ด character ที่ใช้เล่นนะพี่ตั้มก็ยังรู้สึกว่าถ้าเรามีการ์ดใบที่ดีกว่าก็อาจจะใส่ใบอื่นมาแทนก็ได้นะครับนะอันนี้ก็ให้มาถึง4ใบ ความหน้าเลยนะครับ อ่ะถัดไปนะครับก็เป็นแฟรงกี้นะครับแฟรงกี้ให้มาโอ้4ใบเลยนะครับแฟรงกี้ก็เป็นการ์ดวานิลาเหมือนกันนะครับคือไม่มี skill นะแต่ว่ามีค่าเคาน์เตอร์ที่ 1,000 นะค่าเคาน์เตอร์ที่ 1,000 ก็ถือว่ากลางๆนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไปนะแต่ว่ามี stat อยู่ที่ power ถึง 6,000 ทีเดียวนะครับจ่ายค่า cost แค่4นะก็ได้ถึง 6,000 นะครับเป็นตัวโจมตีถือว่าเป็นตัว base โจมตีแรงที่สุดเลยนะ ของการ์ดชุดนี้นะครับพี่ตั้มคิดว่าให้มาถึง4เนี่ยพี่ตั้มมองว่าอาจจะใส่ สัก2สัก3ก็ได้ไม่น่าจะต้องใส่ถึง4นะครับสำหรับแฟรงกี้นะขึ้นมือติดมือได้นะครับเพราะว่ามันมีค่าเคาน์เตอร์ที่ 1,000 ก็ไม่ลกมือนะก็ถือไว้ได้ นี่แต่ตัวนี้นะครับบุ๊กนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับกับค่าพลังที่มา 3,000 นะครับ cost 2นะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ที่ 2,000 นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับในการ์ดเกมวันพีซนี่ถ้ามีค่าเคาน์เตอร์ 2,000 นี่ถือว่าใช้งานได้เลยนะรวมถึงมี skill ด้วยนะครับ skill ของบุ๊กเนี่ยคือสามารถจะเติม damage ให้เพื่อนได้ครับ 2,000 นะโดยดึงการ์ดด้งที่ rest แล้วนะเอามาติดให้เพื่อน ในสนามฝั่งเราได้เลยนะครับ1ใบนะติดให้ 2,000 นะครับก็สามารถที่จะลงมาแล้วก็ buff พลังให้เพื่อนโจมตีได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดเก่งใบหนึ่งนะถ้าให้พี่ตั้มเลือกนะครับพี่ตั้มอยากจะ ใส่บุ๊ก4ใบมากกว่านะครับและอาจจะไปถอดวีวีนะเมื่อสักครู่นะหรือว่าถอดตัวแฟรงกี้ออกไปแล้วหน่อยนะแล้วก็มาเติมบุ๊กน่าจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่านะสำหรับใครที่เป็นสายบุกนะ ถัดมานะครับใบนี้ก็สวยงามอีกเช่นกันนะครับ ก็เป็นใบที่ เรียกว่า SR หรือเปล่านะครับเนี่ยพี่ตั้มมองไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาเข้ามาใกล้ๆให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ SR นะครับก็ เงาวับมาเลยนะครับทั้งที่เป็น Starter Deck นะแต่ว่าก็ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะพิมพ์ดีมากๆนะครับจับดูก็เรียบๆนะไม่ได้มีการปั๊มนูนอะไรนะแต่ว่าการตัด cutting คมดีคมดีคมมากเลยนะครับมาตรฐานนี่น่าจะดีกว่าในเมืองไทยนะครับสำหรับ cutting นะแต่งานพิมพ์พี่ตั้มรู้สึกว่า ก็ไม่ได้แบบว่าหวือหวามากนักนะอาจจะเป็นเพราะว่าพี่ตั้มยังไม่ได้เห็นการ์ดในระดับที่เป็นกล่อง OP ที่เป็นการ์ด booster ก็ได้อันนี้มันแค่ starter deck เองนะแต่ถ้าเทียบนะครับกับการ์ดในเมืองไทยที่ผลิตอย่างพวกโอเดงย่าอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าดีพอๆกันเลยนะครับหรือว่าอาจจะดีกว่านิดนึงในเรื่องการ cutting นะ ก็โอเคครับการพิมพ์นี่ก็คมชัดแล้วก็มี contrast ที่ดีนะ กำลังสวยงามเลยนะครับแล้วก็มาตรฐานงานพิมพ์นี่ก็แน่นอนนะครับอย่าง2ใบที่ให้มาเนี่ยงานพิมพ์เนี่ยคือสีสันเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับไม่ได้มีผิดเพี้ยนไปเลยก็ถือว่าดีมากๆนะใบนี้ก็เป็นระดับ SR นะกับ Monkey D. Luffy นะครับในรูปแบบของการ์ด character นะครับ จ่ายค่า cost 5นะครับมีพลังถึง 6,000 นะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีพลัง มากนะครับพอๆกับมากที่สุดเลยนะครับก็เทียบเท่ากับแฟรงกี้นะแฟรงกี้ก็ 6,000 เหมือนกันนะแต่ว่าใบนี้มี skill ด้วยนะครับมี skill ในการที่จะลงมาและโจมตีได้เลยชื่อว่า skill Rush นะอันนี้ก็ถือว่าโอ้สุดนะครับเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ทีมสีแดงควรมีนะครับพี่ตั้มแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยติดสัก4เลยก็ได้นะครับซื้อ Starter Deck สัก2กล่องใส่ตัวนี้ไปสัก3เป็นอย่างน้อยนะพี่ตั้มว่าน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะและการที่เสียค่าคอร์ส5นะสำหรับ deck สีแดงนะครับที่เราไม่ต้องมาเสียลบด้ง dis ด้งออกไปในแต่ละการใช้เอฟเฟกต์นะการใช้ skill ของการ์ดแต่ละใบไม่มีเลยนะครับก็น่าจะเพียงพอต่อการเอาการ์ดมาเล่นได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับการจะใช้การ์ด ด้งนะครับถึง5ใบไม่ใช่เรื่องยากในการจะเรียกมาใช้ครับสำหรับทีมลูฟี่สีแดงของเรานะน่าจะ ติดมาสัก 3-4 ใบนะพี่ตั้มว่าน่าจะเป็นการ์ดเก่งใบหนึ่งเลยนะครับนอกจากสวยแล้วนะนี่นะครับก็วิบวับสวยเลยนะครับใบนี้ถ้าใครอยากจะใส่แฟ้มพี่ตั้มก็แนะนำนะครับพี่ตั้มว่าอีกหน่อยราคาใบนี้อาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะก็หา สะสมใบนี้ได้เลยนะครับสำหรับการ์ด SR นะ ก็ให้มา2ใบนะถัดไปนะครับก็เป็นการ์ดอีเวนต์แล้วนะครับการ์ดอีเวนต์ก็เอาไว้ เคาน์เตอร์นะครับโจมตีนะครับสั่งตามเทคได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเพิ่มพลัง 3,000 นะครับ มี trigger ด้วยนะครับพวกความสามารถ skill ยังไงเนี่ยนะครับไปดูคลิปก่อนหน้าที่พี่ตั้มได้ทำไปแล้วก็ได้นะครับอันนั้นพี่ตั้มจะอธิบายอย่างละเอียดนะ ก็การ์ดพิมพ์ออกมาเป็นออกแนวด้านๆนะไม่ได้เงาอะไรนะครับสำหรับการ์ดที่เป็นรูปแบบปกตินะ ครับก็ให้มา2ใบนะครับ ส่วนการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ด KO นะใช้4ด้งนะหรือไม่ก็ trigger ออกมาครับก็น่าจะคุ้มค่าดีนะครับก็ให้มา2ใบส่วนใบนี้นะครับก็ให้มา2ใบนะครับเป็นการ์ดที่เอาไว้ทำให้แต่ละตัวของเราเนี่ยพอโจมตีไปแล้วไม่ติดบล็อกฝ่ายตรงข้ามนะก็ใช้เพียงแค่ค่า cost แค่1เองก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ก็ให้มา2ใบนะก็ถือว่าเป็นการ์ดอีเวนท์ที่ดีทั้งหมดเลยนะครับของการ์ดสีแดงนะครับใช้ได้แต่ว่าถ้าบางใบรู้สึกว่าเหมาะกับเรามากกว่านะครับก็ไปหาเสริมเอาอาจจะใส่สัก3ใส่สัก4ก็ได้นะครับบางใบที่อาจจะไม่เหมาะสมกับการเล่นของเราก็อาจจะถอดออกอันนี้ก็อาจจะต้องไปปรับ manage เอานะครับโดยอาจจะซื้อ starter deck มาสัก2กล่องที่พี่ตั้มว่านะครับ ถัดมานะครับการ์ด stage นะอันนี้ก็ เป็นอะไรที่เป็นการ์ดในรูปแบบการ์ดพิเศษนะครับการ์ด stage พี่ตั้มไม่เห็นสักเท่าไหร่นะครับ เป็นการ์ดสนามใบนี้นะครับก็จะมีแค่ฝั่งสีม่วงนะครับไคโดที่พี่ตั้มเห็นกับฝั่งสีแดงของเรานี่แหละนะอันนี้ก็เพิ่มพลังนะครับ 1,000 ให้กับ ตัวเล่นในสนามเราได้1ใบนะครับก็มีมาให้2ใบนะก็ถือว่าโอเคนะครับ คิดว่าเหมาะสมทีเดียวนะครับสำหรับ2ใบเพราะว่าถ้า4ใบเนี่ยมันลกมือเกินไปครับก็ให้มาแบบพอสมควรเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มและสำหรับการ์ดสนามนะครับต่อไปนะครับก็เป็นการ์ดด้งนั่นเองนะให้มา10ใบนะครับ การ์ดด้งก็พื้นหลังนะครับก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีขาวเขียวแบบนี้นะ การพิมพ์ออกมาเป็นรูปแบบด้านๆนะมีให้มา10ใบมั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดีเลยนะก็10ใบ ตามนี้นะ ก็สวยงามนะครับสำหรับการ์ดที่ เป็นการ์ด SR ที่มามี2ใบแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับพี่ตั้มไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าระดับอะไรนะครับก็เป็น leader ครับอีก1ใบนะครับที่ เงาวิบวับ ใช้ได้แล้วก็สวยงามเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวถัดมานะครับก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งอันนี้เป็น เพื่อนๆร่วมทีมหมวกฟางกันบ้างนะเป็นการ์ด character นะโดยส่วนใหญ่นะ โซโลนะครับนี่โซโลก็ให้มาถึง2ใบนะครับเป็นการ์ดระดับ SR นะก็ พี่ตั้มเห็นกับตาแล้วมีความรู้สึกว่ามันเงากว่าที่พี่ตั้มเห็นตามอินเทอร์เน็ตนะไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นความเงางามของมันได้มากน้อยแค่ไหน ก็มีความวิบวับอยู่พอสมควรมันไม่ได้แบบว่า เป็นการ coating หรือการเคลือบแบบโฮโลแกรมที่เป็นสายรุ้งนะมันไม่เหมือนโอเดนย่านะครับไม่ใช่เป็นแบบนั้นเนี่ยพอเราพลิกมุมไปมันไม่มีมันมีแต่การสะท้อนแต่มันไม่มีความ เป็นสีรุ้งนะเหลือบๆไม่มีนะก็เป็นการเคลือบรูปแบบหนึ่งนะเป็นการเคลือบแค่เคลือบเงาเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้ได้นะกับการ์ดโซโลนะครับการ์ดโซโลก็เป็นการ์ดที่นำมาเล่นกันได้นะปัจจุบันนะถึงแม้ว่าจะมี OP ออกมาแล้วนะครับเป็น booster pack นะครับโซโลตัวนี้สำหรับทีมสีแดงก็ยังมีความจำเป็นที่ได้ใช้อยู่นะครับเพราะความเก่งของเขาก็มีพอสมควรนะแต่ว่าเสียดายครับที่มันไม่มีเคาน์เตอร์นะครับ มันไม่มีเคาน์เตอร์แล้วก็ไม่มี skill ลัดนะครับลงมาก็ต้องรอในการโจมตีนะแต่ว่ามันมี skill ในเรื่องของการ up พลังตัวเองได้ 1,000 นะก็ติด1ด้งก็ up อีก 1,000 เป็น 7,000 ได้ก็เป็นตัวยืนหน้าโจมตีที่ค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับตัวสีแดงนะครับอันนี้ติดสัก 3-4 ใบก็ได้นะสำหรับใครที่อยากจะจัด deck ลงไปเล่นเก่งๆนะ ถัดมานะครับก็เป็นตัวอุซบนะครับมีมาให้ถึง4ใบนะครับอุซบนี่เป็นการ์ดที่พี่ตั้มรู้สึกว่า พี่ตั้มว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก skill ของมันนะครับเสียค่า cost 2นะแล้วก็มีพลังถึง 2,000 นะแต่ว่าพลังถึง 2,000 พี่ตั้มว่าเนี่ยมันจะอ่อนดอยไปหน่อยนะมันจะต้องติดให้ถึง 3,000 นะต้องติดด้งเข้าไปค่อนข้างเยอะในการที่จะโจมตี leader ได้นะมันยังพลังมันยังไม่ดีนะ skill ที่มาก็ยังไม่โดนนะเพราะว่า skill เนี่ยถึงแม้ว่าเวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามบล็อกไม่ได้ก็จริงนะแต่ว่ามันกำหนดไว้ว่าเป็น character ที่ 5,000 ขึ้นไปนะเป็น character ที่มีความสามารถ blocker 5,000 ขึ้นไป อะไรอย่างนี้ถึงจะบล็อก ถึงจะบล็อกไม่ได้นะครับคือถ้า character blocker ที่มันมีความสามารถต่ำกว่า 5,000 นะก็ยังบล็อก ตัวนี้ได้อยู่ดีนะครับซึ่งความสามารถออกมาเนี่ยมันใช้ค่อนข้างจะยากไปหน่อยนะครับถึงยากมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ ถ้าเป็นไปได้พี่ตั้มไม่อยากจะให้มีอยู่ใน deck เลยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะเล่น starter deck นะครับถ้าจำเป็นต้องมีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าลงแข่งขันพี่ตั้มคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่ควรจะเอาออกทั้ง4ใบเลยนะครับสำหรับอุซบนะ ถัดมานะครับการูนะครับก็มีมาให้4ใบเหมือนกันนะครับการ์ดวานิลานะครับก็ ดี ข้อเดียวเลยนะครับคือมันสามารถเคาน์เตอร์ได้ 1,000 นะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีพลัง 3,000 เสียค่าคอร์สแค่1ก็ตามนะแต่พี่ตั้มคิดว่ามันก็ยังมีค่าการโจมตีที่ไม่ดีนักนะครับเพราะมันต้องติดด้งให้ถึง2ใบนะถึงจะโจมตีเข้า leader ได้นะครับเป็น4ใบที่ควรจะต้องตัดออกไปบ้างแล้วแหละนะครับสำหรับกาลูนะถัดมานะครับอันนี้ของดีนะ มาแล้วนะครับมาให้ถึง4ใบเลยอันนี้ดีมากนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มและกล่องเดียวจบเลยนะครับกับซันจินะครับดีมากๆเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูนานๆหน่อยนะครับซันจินะนี่นะครับการ์ดออกมาเป็นแบบด้านๆนะครับไม่ได้มีเงาอะไรนะครับก็ ความสวยงามอยู่ในระดับใช้ได้นะครับก็คือมาตรฐานงานพิมพ์ค่อนข้างดีไม่มีฝุ่นไม่มี รอยอะไรนะครับอันนี้ถือว่ามาตรฐานดีมากๆพี่ตั้มเปรียบเทียบกับทุกใบเลยนะของซันจินะแล้วรวมถึงการงานพิมพ์ที่มันค่อนข้างจะ เท่ากันหมดทุกใบเลยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับมาตรฐานของเขาในเรื่องนี้นะ ทีนี้เรามาดูความสามารถของใบนี้กันบ้างนะครับก็มี skill rush นั่นเองนะครับคือลงไปสามารถโจมตีได้แต่นะครับแต่จะต้องติดพลังงานให้มัน 2,000 ก่อนนั่นเองนะครับติดด้งนะโทษทีติดด้ง2ใบนั่นแหละนะด้งใบที่1นะครับก็อาจจะติดจากความสามารถนะครับของทางลูฟี่ก็ได้นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็เอาด้งที่ active มาติดอะไรงี้นะครับก็สามารถที่จะโจมตี skill rush ได้นะนี่ก็ให้มา 4,000 นะครับก็เป็นอะไรที่โจมตีไวดีนะครับอันนี้มีมาให้ถึง4ใบก็ถือว่าครบเลยไม่ต้องไปหาเพิ่มนะอันนี้ดีนะครับถัดมานะครับตัวนี้ตัวดีอีกใบหนึ่งก็จินเบนั่นเองนะครับนี่นะครับจินเบ นะครับมีมาให้ถึง4ใบก็ไม่ต้องไปหาเพิ่มอีกแล้วนะครับก็เป็นตัวยืนที่ค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับแล้วก็โจมตีเข้า leader ได้ทุกดอกเลยนะมีค่าพลังถึง 5,000 นะใช้3ด้งนะในการจะเรียกเขาออกมานะแล้วก็ที่สำคัญนะครับมี skill พิเศษนะครับคือ skill เวลาจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกตัวไม่ว่าจะเป็น leader นะหรือว่า character พอโจมตีไปแล้วเนี่ยสามารถเพิ่มพลัง 1,000 ให้กับ character หรือ leader ในสนามฝ่ายเราได้นะครับ1ใบ ก็เพิ่ม 1,000 นะครับ buff พลังให้เพื่อนโจมตีได้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีมากๆใบหนึ่งนะ พี่ตั้มเห็นว่าถึงแม้ว่ากล่อง OP1 ออกมานะครับ ก็ยังมีคนที่เล่น deck สีแดงนะ เอาจินเบไปใช้อยู่ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสำหรับจินเบนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่ขาดไม่ได้เลยกับ blocker มีมาให้ถึง 4 ใบด้วยกันนะครับ ชอปเปอร์นั่นเองนะครับชอปเปอร์ก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ยังใช้เล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็ยังไม่ได้ถอดออกจาก Starter Deck นะ เป็น ใบกันที่มีค่า cost แค่ 1 เองก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังจะอยู่แค่1,000เดียวก็ตามนะ เพราะเขามี skill เป็น blocker นั่นเองครับ ก็นี่แหละครับ ต้องมีเขานะครับ มีมาถึง 4 ใบก็ครบถ้วนไม่ต้องหาเพิ่มแล้วนะ ถัดมานะครับก็เป็นนามินะครับ นี่นะครับก็ให้มาถึง 4 ใบด้วยกันนะครับแม่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับไอ้พวก 2 ใบ 4 ใบนะครับ โดยเฉพาะ 4 ใบเราจะเห็นนะครับในงานพิมพ์เขาค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ เท่ากันทุกใบเลยนะครับ การตัด cutting ก็ดีมากนะครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะ แต่ว่ามันจะสวยงามถึงขนาดแบบว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการไหมพี่ตั้มว่ามันก็ยังพิมพ์งานได้ ในรูปแบบที่พี่ตั้มไม่ได้ตกใจอะไรนะครับพี่ตั้มก็เคยเห็นการลักษณะแบบนี้มาเยอะแล้ว นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู cost ของมันบ้างนะครับ cost ของมันเนี่ยจ่าย1ด้งนะได้พลังถึง 1,000 นะถึง 1,000 อีกแล้วนะ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าแค่ 1,000 มากกว่านะเพราะว่ามันเป็นพลังที่น้อยมากนะครับแต่ว่ามีค่าเคาน์เตอร์ด้วย 1,000 นะครับก็ถือไว้ได้ไม่รกมือนะแต่ว่า skill ของมันนี่น่าสนใจครับคือสามารถ buff พลังให้เพื่อนได้ 1,000 นะครับโดยการเอาด้งที่ rest แล้วมาติดให้กับเพื่อนๆในทีมนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับให้มาถึง 4 ใบ แต่พี่ตั้มเห็นว่าปัจจุบันที่กล่อง OP1 มาแล้วก็อาจจะตัดนามิตัวนี้ออกไปบ้างนะครับ เพราะว่าการที่เราดึงด้งที่ rest ออกมาเนี่ยก็มีหลายใบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันลูฟี่ของเรานะก็สามารถดึงด้งมาได้นะหรือแม้กระทั่งฟิลในสนามนะครับเทาซันซันนี่บุ๊กนะครับความสามารถก็คล้ายๆกันนะครับ ดึง การ์ดที่ rest นะครับ2ใบมาติดให้เพื่อนได้อะไรแบบนี้ซึ่งทำให้ด้งที่ rest เนี่ย มันไปเล่นกับด้งที่ rest มากจนเกินไปนะบางทีมันทำให้ด้งที่ rest เนี่ยไม่พอด้วยซ้ำนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะถูกตัดออกไปบ้างนะครับที่พี่ตั้มเห็นนะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับกับนิโคโรบินนะมาให้ถึง4ใบนะก็เป็นการ์ดที่จ่ายค่า cost แค่3นะครับแต่มีพลังถึง 5,000 เลยทีเดียวนะก็ตีเข้าเลยนะแต่ว่าไม่มี skill พลังเคาน์เตอร์อยู่ที่ 1,000 ก็เป็นการ์ดที่ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับแต่ว่า ไม่มี skill อะไรนะครับก็ไม่ได้เป็น การ์ดที่โดดเด่นอะไรนะครับก็ปกติ สรุปท้ายคลิปนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่ต้องแจ้งนิดนึงนะครับ ก็การ์ดที่มาเนี่ยมันมีทั้งหมด 31 ใบฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมี 30 ใบ รวมแล้ว 61 ใบนะ แต่ว่าการ์ดที่นำมาเล่นในการ์ดเกมจริงๆเนี่ยนะครับเขาใช้ทั้งหมด 51 ใบเท่านั้นเองนะ ก็หมายความว่ามีมาให้เกินถึง 10 ใบนะครับ ก็ให้เราสามารถที่จะถอดออกให้มันครบจำนวน 51 ใบนะครับ ก็ถ้าเป็นไปตามนี้ก็ถอดออกสัก 10 ใบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดที่พี่ตั้มรีวิวไปในตอนต้นคลิปเนี่ยก็หมายความว่ามันจะต้องมีการ์ดที่จะต้องถอดออกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยครับ คือเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะเป็นอะไหล่ด้วยนะครับ ก็มีถึง 61 ใบนะ ก็ถอดออก 10 ใบได้เลยนะ แต่ว่าถึงแม้นะครับว่าจะให้มาเกินก็ตามนะครับ พี่ตั้มก็ยังมองว่าอาจจะต้องไปซื้อ starter deck แบบนี้เพิ่มนะครับ อีกหนึ่งกล่องเอาเองนะ เพราะว่ามันยังมีใบที่น่าสนใจนะ แต่ว่าให้มาแค่ 2 ใบเองนะครับ โดยเฉพาะพวกใบ SR อะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะเอามาใส่แล้วเล่น การ์ดเกมได้แข็งแกร่งได้ดียิ่งขึ้นนะ ก็ลองไปปรับดูนะครับ รวมถึงถ้าใครอยากจะไปเปิด booster pack นะครับ ก็อาจจะปรับให้เจ้า deck ของลูฟี่นะครับ สีแดงอันนี้ได้เพิ่มเติมความเก่งขึ้นไปได้ยิ่งขึ้นนะ ก็อันนี้ก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของงานพิมพ์กันบ้างนะครับ งานพิมพ์นี่สำคัญมากนะครับ พี่ตั้มขอบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับวันพีชการ์ดเกมนะครับ เป็นการ์ดเกมที่พี่ตั้มจะบอกว่าพี่ตั้มเปิดพวกการ์ดเกมมาพอสมควรนะครับ รวมถึงการ์ดต่างๆมาเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นของไทยของเทศนะครับ ก็ไอที่เขาพูดกันว่ามันพิมพ์ดีมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้มก็ไม่ติดนะครับ คือมันก็พิมพ์ดี แต่ว่ามันก็พิมพ์ตามมาตรฐานนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรสำหรับใครที่มองว่ามันดีมากๆก็แล้วแต่นะครับ แต่พี่ตั้มมองแล้วมันไม่ได้แบบ เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าในมุมของการพิมพ์ดีพี่ตั้มให้เรื่องคุณภาพมากกว่านะครับ มาตรฐานในเรื่องการ QC ของมันอะไรเงี้ย เพราะเท่าที่พี่ตั้มดูเนี่ยการ์ดทุกใบเนี่ยโดยเฉพาะการ์ดแบบเดียวกันเนี่ยสีมันค่อนข้างจะดีนะครับ รวมถึงคุณภาพอย่างพวกการ cutting ดีมากๆนะครับ พี่ตั้มดูแล้วตัดมาคมทุกใบนะ รวมถึง contrast สีสันต่างๆ แล้วก็พวกรอยต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีการ์ดบางใบอะไรอย่างเงี้ยโดยการผลิตนอกประเทศญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่พี่ตั้มเห็นอาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไปอย่างนั้น อันนี้ถือว่ามาตรฐานดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้สวยแบบมากมาย รวมถึงการ์ด SR อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้แบบวิบวับสวยงามจนแบบว่าโอ้โหการ์ดไทยสู้ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ก็ทั่วไปอ่ะพี่ตั้มว่านะครับ อย่างโซโลอย่างเงี้ยนะครับ มันก็วิบวับประมาณหนึ่งนะครับ รวมถึงงานพิมพ์อะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บสะสมก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของวันพีซมากกว่า ในเรื่องราวของ character ในเรื่องราวของการ์ดเกมที่แม่มันอุตส่าห์ผลิตมาแล้วก็เป็นบล็อกแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าเก็บสะสมในรูปแบบของ content น่ะนะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของการสวยงามเวอร์วังอลังการนี่ตัดออกไปได้เลยนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวไงพี่ตั้มอาจจะมารีวิวในส่วนของ Booster Pack อีกทีหนึ่ง OP01 นะ แล้วมาดูกันว่าไอ้การ์ด SR นะครับการ์ดระดับ Sec นะหรือการ์ดระดับ PA อะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับก็ลองติดตามดูนะครับแต่ว่าพี่ตั้มมองว่าการ์ดเกมวันพีซก็ถือว่าเป็นการ์ดเกมที่สวยงามตามมาตรฐานนะ รวมถึงเป็นการ์ดเกมที่น่าเล่นสนุกอีกด้วยนะครับแล้วก็พี่ตั้มคิดว่าน่าจะทำการ์ดเกมวันพีซแบบนี้ในคลิปถัดไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพี่ตั้มสนุกกับมันมากๆนะครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นอะไรแตกต่างไปครับก็พิมพ์มาแจ้งพิมพ์มาบอกได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับก็ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่ตั้มจะนำการ์ดเกมวันพีซรุ่นอื่นๆมาเปิดให้ดูกันต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ